ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มากรีดยางพี่น้องไอ้มื้อนี้กรีดยางลัดเลง ตอนเช้าพอฝนตกกลางคืนกับฝนตก ตอนแรงมันบ่ตกเลยมากรีดพี่น้องเลย มากรีดยางแล้วแล้วเจอเห็ดพอดีพี่น้อง โชคดีหลายเติบ มื้อนี้ เจอเห็ดปวกพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อ พี่แม่บ้านกำลังเก็บอยู่พี่ กำลังงามๆเลยพี่ ดอกดิ พูดอะโอ้ยคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โชคดีมื้อนี้ <laughs> ได้การได้การพี่น้องนะ กำลังจุ่มๆขึ้นแม่นเมื่อได้นี่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นน้อยๆได้นี่ พูดอะ พูดดิ โอ้ ขนาดเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หมานแล้วมื้อนี้
โอ้ ยอีเมีพ่อกู
โอ้ย มาก็มาเหยียบบาดนี่
<laughs> ออกแล้วแม่
มันดี
โอ้ยพ่อมันกันเลย
<laughs> มาเหยียบซ้ำพี่น้องเอ้ย ไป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 อย่ามาเหยียบ ป้าพี่น้องเอ้ย กำลังจุ่มจุ่มหมดเลย
ใบไม้ออกนี่ พี่เดี๋ยวนี้
พี่ดะ
ใบไม้
แม่นหมดได้พี่น้องเอ้ยพูดอะพูดอะ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเด้อ พูดอะ พูดอะ กำลังจุ่มจุ่มพี่น้องเอ้ย หวยกำลังออก นะ มากรีดยางลัดแรงมื้อนี้พี่น้อง โอ้ยโชคดีหลายตึก เมียนหมดได้นี่พี่พี่
เฮ็ดกำลังงามๆ
พี่พี่พี่แม่นหมดเลยพี่ พี่นะ
คักๆเลยเฮ็ดแล้วไง
พี่นะพี่นะ พี่นะ โอ้ยคักขนาดเลยพี่ โอ้ยจะมันมันคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฟุกแล้วมื้อนี้ ฟุกแล้วฟุกแล้วพี่ฮาโทพี่
ดูดิ
เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นนะพี่น้องเอ้ย
มันคือใบไม้
เออมัน มันยังบ่บานมันกำลังอันนั้นอยู่ กำลังออกกำลังจุ่มๆ พูดอะ แม่นหมดเลยพี่ เฮ้ย นี่ดิ อืม พูดอะ โอ้พี่น้อง มาเบิ่งอีกหลายหม่องก่อนนะ พี่น้องอีกหมู่นี้ ดิ
จ้าพี่พี่เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเด้อสิเอาใบตองออก
ได้ โอ้กำลังโผล่ กำลังโผล่ ดิ พูดอะ เอาเอาเอาจิ้มเอา โอ้ยได้การดอกพี่น้องเอ้ยมือนี้ ได้แกงแท้ เป็นนั่นนี่ นี่ พูดอะ อุ้ยได้การ ฮะนี่ดู นี่ ดิ อ่าน <laughs> โอ้ยดีโอ้ยดอกงามขนาดเลยพี่น้อง
พี่พ่อมึง
เฮ็ดปวกอย่างก็คือ
ปวกน้อยนี่ปวกจิก
เฮ็ดปวกจิกดิโอ้
นี่
นี่นะ
จะนี่ก็เหยียบไปพ่อมึง
เอ้ยย่านเหยียบอยู่นี่มันบ่เห็นโอ้นี่เด้นี่เนาะเกือบเนาะเฮ้ยเห็นดิ
พี่เดียวดิ
พี่น้องแต่ดอกจุ่มๆได้ นะ นะ
นี่เดี๋ยวพ่อมึงเลยนี่นี่นี่
เฮ้ย กำลังผู กำลังผู นั่น อันดี พูดา โอ้ยคักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอา เลาะอีกอีมองนี้ได้พี่น้องเอ้ยนี่นี่นะ นี่นะ นี่นะ
อืม กำลังคักคัก
นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะเมียนหมดเลยนี่พี่น้อง โอ้ย มือนี่ฟุกแล้วมือนี่ ได้กินแกงเห็ดแล้วพี่น้องไอ้บาท นี่นะ คักบอผู้ดี อ่าไปเลาะเบิ่งอีก หามันมีอีก เอาบาทนี่พี่น้องเอ้ยพี่ นี่จากบานแน่แล้วพี่พี่ อุ้ยพี่น้องมึงนี่พูดอะ พูดอะ พูดอะโอ้ยังจุ่มๆอยู่อันนี้ อันนั้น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  โอ้ยเด็ดเอาเด็ดเอา พี่เมาพี่พี่เห็นหมดพี่ พี่ เดี๋ยวหามึงอีกก่อนพี่น้องเลย นี่นี่นี่จุ่มๆนี่ นี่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 คักขนาดเลยนี่งามๆเลยนี่ โอ้ยนี่มันคักบาด โอ้คล่องขนาดเลย นี่ดีพี่น้อง <laughs> เอา โอ้พี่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  พี่แห้งไหลพี่พี่น้องพี่ เป็นหมดเลยพี่ โอ้ ได้การพี่น้องเอ้ย <laughs> พูดอ่ะ เออมามาเบิ่งดูป้าโถ อืม เอาเด็กโอ้ เห็น
พ่อมึงให้เหยียบเลยดิ
โอ้เหยียบน้ำมันบ่เห็น
เหยียบแต่มากรีดยางพอดีนี่
สงสัย
โอ
โอ้มาก็อ้ยาก
นี่แหละอีพ่อนี่แหละอี
ไปไปสะอดตัวนี้ กำลังงามๆเลยจุ่มๆเลยพี่ พูดอะโอ้ยหักซ้ำ <laughs> เอ้ยพูดอะพูดอะพูดอะ ที่มันคักพี่น้องเลย พูดอะ นั่น โอ้ บาดสิได้แกงแล้วบ่ยากพี่น้องเอ้ย มากรีดยาง
ได้ยินแต่คนอื่นเพิ่นเว้า
<laughs> ออก เออ
เห็นได้ยินแต่คนอื่นเพิ่นจะได้
ออกในสวนยาง มาเอานี่ นี่นี่
อืมหล่นเลย
โอ้พูดอะ อันนี้ อึ๊บนั่น นั่นโอ้ย พอดีงามเลยซ้ำนี่ พูดน่ะ นั่น วัดเลยบอกหาลมอีกกันนะ เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่ นี่นะนี่นะกำลังขึ้นนี่
อือฮึ
พี่นะ
ปลา
พี่นะ
หักกระพ้น
กำลังขึ้น <laughs> อ่าน
อือฮึ
ดูดิ พูดละพูดละ อืมคักบาดนี่
กระโดด
นี่แต่ดอกพอดีงามได้สำนี่ ยังบ่แก่ยังบ่เท่าเนาะ
อืม
นี่
พอดี
ดอกอ่อนๆนั่น
บานไรกับโบสิ
อืม
จำนี้พอดีค่ะ
มาดิ อ่านเอาคักปานใด
เปลี่ยนเปลี่ยนที่
<laughs> เป็นแปดแน่นอนในกลางสวน นั่น นั่นดี
เห็ดปวกจิกหดเห็ดปวกน้ำนอง
มาเบิ่งดูงามๆดูคืองามแท้ดอกมันปุระ โอ้ยคักขนาดเลย เอา ไปหาเลาะมาอีกก่อนนะมีอยู่บ่ นี่อันนี้ก็ได้พี่น้องเห็นอีกแล้วนี่ ปุระ
อือฮึ
โอ้บ่น้อยเด้อ
โอ้โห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 
โอ้
โอ้โห
พี่ดีพี่ดี โอ้บ่น้อยบ่น้อยหลายเติบปุระ <laughs> โอ
ลี
้
ลีน้ำใบไม้
น่ะ กำลังขึ้นเห็นบ่เห็นมัน
พี่เด้พี่เด้ โอ้
ได้เปิดใบไม้เอาเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ดิ อะดิ
โอ้
โอ้เขี่ยมันบ่
อืม
ขาด
เด็กเขี่ยอยู่ในใบไม้เนาะ
อืมพูดอะพี่น้องเอ้ย พูดอะ เอาเอา มันได้แกงแล้วมือนี่ได้แกงแท้ <laughs> โอ้
ดิ
นั่น
ฮะ
นั่น โอ้ยมีแต่ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ดอกพอดีคักเลยสับนี่ อือหือ เอานี่บาน สามดอก งาน เนอะ อือหือพอดีอ่อนๆ <laughs> ได้การเออ
คัก
พูดน่ะโอ้ยจะมันคล่องพี่น้องเอ้ย พี่น้องอยู่นี่อีกนี่ดิมีแต่ดอก พอดีคักเลยนี่
ดอกพอกันเบิดเลยเนาะ
อืม อันดีพี่น้องอันดี อันดี โอ้ย พูดอ่ะ <laughs> ดอกพอดีงามเลย บ่บาน
ดอกจุ่มๆ
จุ่มๆแบบนี้นี่ไว้คักแกงพี่น้องเอ้ย พูดอะ นั่น นั่นดี เอา นี่เด้พี่น้อง กำลังทำความสะอาด เอาดินเอาหยังออกแล้วจะเอาเมื่อล้างอยู่เฮือนตอนนี้ยังอยู่ในสวนอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วได้ยังหลายเติบอยู่ได้พี่ได้ทำความสะอาดกันได้พี่
ค่ะ ค่ะหยอดน้ำกรด
พี่พี่นะ เด้ยังอยู่พี่น้องได้การอยู่ดอกแกงกินสองเท่ามื้อนี้ <laughs> คักอยู่พี่น้องเอ้ยดอกใดอะไรพูดอะ งามเลยพี่น้องเอ้ย งานปฏิได้กินบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะ ไปหยอดน้ำกรดก่อนพี่น้องบานนี้ เอาเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ